ทั้งวันเนี่ยปกติในชีวิตก็เป็นอกุศล แต่เว้นบาปเมื่อกุศลเกิด เพราะฉะนั้นขณะใดที่กุศลไม่เกิด ขณะนั้นเว้นบาปหรือเปล่า ก็ไม่ได้เว้นบาป เพราะว่าอกุศลก็ยังเกิด ด้วยเหตุนี้นะคะ ประมาทอกุศลไม่ได้เลยค่ะ สะสมมามากประพฤติเป็นไปตามการสะสมนะคะ จนกว่ากุศลจะเกิด แม้เพียงเล็กน้อย แม้กุศลเล็กน้อยขณะนั้นเกิดแล้ว อกุศลไม่เกิด ด้วยเหตุนี้ผู้ที่เห็นประโยชน์ของกุศลธรรมนะคะ จึงไม่ประมาทแม้กุศลเพียงเล็กน้อย ไม่ว่าจะทางกาย ทางวาจา และทางใจ แต่ถ้าไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่รู้เลยค่ะ ว่าขณะนั้นน่ะไม่ใช่เราเลย ไม่มีตัวตน แต่ว่าขณะนี้กำลังมีสิ่งที่ปรากฏให้เข้าใจถูกต้อง ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ ว่าขณะนี้เป็นธรรมะไม่ใช่เรา ถ้าเขามีความเข้าใจอย่างนี้ชำระจิตให้บริสุทธิ์ไหมคะ แม้เพียงเล็กน้อยนิดหน่อย แต่การที่จะชำระจิตให้บริสุทธิ์จากความเศร้าหมองคือกิเลสทั้งหลายได้เนี่ยค่ะ ก็มีหนทางเดียวคือเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏ เพราะเหตุว่าธรรมะคือเดี๋ยวนี้เองนะคะ กำลังเห็นก็เป็นธรรมะ ถ้าไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏ ชำระจิตหรือเปล่าคะ ก็เป็นเพียงเว้นบาป ขณะนั้นมีปัจจัยที่จะให้กุศลจิตเกิดนะคะ แล้วก็ไม่ประมาทที่จะทำกุศลไป แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามีความเข้าใจถูก โดยการที่ ฟังพระธรรมแล้วก็เข้าใจและรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นขณะนี้นะคะ เป็นธรรมะที่พระองค์ได้ตรัสไว้ดีแล้วใน สี่สิบห้า พรรษา เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เมื่อใดที่ได้ฟังคำ ไม่ใช่เพียง คิดว่าเว้นบาป แต่คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องไม่ใช่เราที่เว้นบาป เพราะว่าเป็นธรรมะทั้งหมด เพราะฉะนั้นคำพูดที่ทุกคนพูดเสมอนะคะ ไม่ทำชั่ว แต่ว่าคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือไม่ทำไม่ใช่เราที่ไม่ทำ เพราะฉะนั้นทุกคำของพระองค์เนี่ยค่ะจะต้องมีความ จริงที่แสดงเห็นถึงความเข้าใจว่าต่างกับคำของคนอื่นใครก็บอกใครได้นะคะ เว้นชั่วไม่ทำชั่ว แต่คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือที่เว้นนั้นไม่ใช่เรา เป็นธรรมะทั้งหมด แม้แต่ทำดีก็ไม่ใช่เรา ก็เป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นคำของพระองค์ต่างกับคำของคนอื่น ที่ทำให้เข้าใจถูกต้องว่าขณะที่เว้นไม่ใช่เรา ขณะที่ไม่กระทำบาปไม่ใช่เรา ขณะที่กระทำบุญหรือทำความดีนะคะ ก็เป็นธรรมะ ขณะนั้นก็จะเป็นการที่ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากความไม่รู้